What are the Hunger Games for?
Are you, are you
ในตัวอย่างมีการปล่อยเพลงออกมาเพลงหนึ่งนะครับ เพลงมีชื่อว่า The Hanging Tree นะครับ แล้วเราก็ได้เห็นต้นไม้ที่เป็นที่มาของเพลง Hanging Tree เพลงนี้ครับ ซึ่งในหนังชุดแรกเนี่ย เพลง The Hanging Tree เนี่ย เป็นเพลงที่ Katniss Everdeen นะครับ ร้องในหนังเรื่อง Mockingjay สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจนะครับ เอามาพูดคุยกัน แล้วเอามาดูพร้อมๆกัน Reaction ไปพร้อมๆกันครับว่าในตัวอย่างนั้นมันมีอะไรที่ดึงดูดให้เราอยากจะดูหนังเรื่องนั้นๆมากๆนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เป็นตัวอย่างล่าสุด แล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายของหนังที่แฟนล้นหลามมากๆครับ แล้วก็หลายๆคนรอคอยนะครับ หนังที่เป็น spin-off แล้วก็เป็นภาคต้นของหนังชุด The Hunger Games ครับ ใน The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes นั่นเองครับ The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes เป็นหนังภาคต้นนะครับ ที่สร้างในไทม์ไลน์ที่น่าสนใจครับ เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ของ Katniss Everdeen ในหนัง Hunger Games ภาคแรกประมาณ หกสิบ ปีครับ เรื่องราวเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากสงครามปฏิวัติครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นที่แคปิตอลนะครับ เพิ่งจะจบลงไปไม่กี่ปีครับ บ้านเมืองยังปลักหักพังอยู่เลยครับ เมืองใหม่ยังสร้างไม่เสร็จเลย ดังนั้นใน The Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยจะเต็มไปด้วยเรื่องราวของตัวละครที่ได้รับผลกระทบจากสงครามดังกล่าวนะครับ เอาจริงๆเนี่ยพอเราไป list ดูเนี่ยเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ใน Hunger Games ประมาณ หกสิบ ปี ซึ่งนานมากๆนะครับ เป็นเหตุผลให้ไม่ค่อยมีตัวละครซ้ำครับ มีแต่ตัวละครหลักบางตัวครับที่ยังไม่ตายแล้วก็ไปปรากฏตัวในหนังภาคหลักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามจะมีหลายๆตัวละครครับที่มีสกุลที่เราคุ้นๆหูจาก Hunger Games ครับ ตัวอย่างใหม่ครั้งนี้ออกมามีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรออกมาให้เราได้เห็นบ้าง ผมว่าเราไปดูพร้อมๆกันครับ The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes ครับ
Mister Snow, after everything you've seen out there in the world,
หมา
what are the Hunger Games for?
นี่เป็นคำถามที่ดีฮะว่า Hunger Games เกิดขึ้นเพื่ออะไร อ่า Rachel Zegler
The Hunger Games, they're to punish the districts. Those tributes don't have a choice.
Your role is to turn these children into spectacles, not survivors.
คือเกมในปีนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นรากฐานสำคัญของเกมในปีต่อๆมาจนถึงภาคของแคทนิสนะครับ
Smile. It's why we have teeth.
เดี๋ยวมีถ่ายทอดสด
Imagine it was your name that they pulled.
แล้วก็ใครชอบไอ้เรื่อง Public Relation นะทำประชาสัมพันธ์
I just want to know that somebody still cared about me,
ผ่านเกมเนี่ย
that I was still of value.
โอ้โห ภาคนี้เต็มๆครับ
Welcome to the Capitol.
You look like you shouldn't be here.
ต้อนรับ
I shouldn't, but I'm your mentor.
A rebel.
สโนว์เป็น mentor
I am gonna get you out of here.
If you want to protect people, then it's essential to accept what human beings are and what it takes to control them.
พอดีผมอ่านนิยายแล้วนะครับ ผมลงไม่งงไท ม์ไลน์แต่เชื่อว่าหลายคนดูแล้วน่าจะสับสนแล้วว่าเอ๊ะ
Let's see you use that famous snow charm.
มันไปเป็นทหาร มัน แข่งเกม
You seem like a good man, Coriolanus Snow.
อะไรมันเกิดก่อน อะไรมันเกิดหลังนะครับ
I have seen what war does to people.
นี่ไงสงคราม ครอบครัวสโนว์ล้มเหลวเลยนะครับสงคราม
Fueled with the terror of becoming prey. See how quickly we become predator?
โอ้โหมาเว้ย ผมว่ามันจะสนุกเนี่ยใน Hunger Game มันเป็นแบบดิบๆ
I want my enemies to see a rainbow of destruction
อย่างเงี้ย โอ้โหงูใส่ลุง
engulfing the world.
โดรนยักษ์
You're monsters! All of you!
Good luck with that poor little songbird.
Where is she?
It's a mystery, and mysteries have a way of driving people mad.
งูเพียบอืม
Mister Snow, let me ask you one final time. What are the Hunger Games for?
เห็นไหมผมบอกแล้ว อันนี้เป็นคำถามหลัก Hunger Games มีไว้เพื่ออะไร The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes
It's the things we love most that destroy us.
นี่มันเอาฉากนี้มาใส่ในตัวอย่างเลยวะเนี่ย และนี่แหละครับตัวอย่างของ The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes นะครับ อันนี้ต้องเรียนตามตรงก่อนนะว่าความจริงแล้วผมอ่านนิยายจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ The Hunger Games ลำนำแห่งนกร้องเพลงและอสรพิษ ใครอยากอ่านก็ไปซื้อมาอ่านได้นะครับ แต่ใครอยากจะรู้เรื่องแบบเป๊ะๆจากการดูหนังก็รอดูในหนังครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นนะครับจากการเป็นคนอ่านหนังสือนะค่อนข้างจะเล่าเรื่องราวตรงกับสิ่งที่เราได้อ่านในหนังสือแบบเป๊ะๆเลยครับแต่ว่าปัญหาเดียวก็คือหนังสือมันยาวมากนะครับแล้วมันก็มีเหตุการณ์เต็มไปหมดเลยมีทั้งเหตุการณ์ก่อนแข่งเหตุการณ์แข่งและเหตุการณ์หลังแข่งซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญทั้งหมดนะครับเราไปดูรายละเอียดจากตัวอย่างกันครับว่าในตัวอย่างเขาเปิดเผยอะไรให้เราได้เห็นบ้างครับแน่นอนว่าตัวอย่างเปิดออกมาให้เราได้เห็น arena หรือว่าสนามที่ใช้ในการแข่งเกมแต่ว่ามันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งครับช็อตนี้ช็อตที่เราเห็นสโนว์ยืนอยู่ แล้วก็มีเหมือนแท้งใหญ่ๆนะครับห้อยลงมาจากโดรนนั่นน่ะอันนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าความจริงแล้วใน arena ก็ต้องมีแต่ Tribute ถูกไหมครับมีแต่บรรณาการจากเขตต่างๆซึ่งสโนว์เนี่ยไม่ใช่บรรณาการครับสโนว์เป็นที่ปรึกษาของบรรณาการจากเขตสิบสองนั่นก็คือลูซี่เกรย์แบร์ตัวละครของโรเชลซิกเลอร์นั่นเองครับแต่สโนว์ไปอยู่ใน arena ได้ยังไงอันนี้น่าสนใจครับ
What are the Hunger Games
อย่างที่เห็นในตัวอย่างครับว่าตัวละครคอริโอเรนัส สโนว์นะครับถูกเลือกให้มาเป็น mentor ของหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันจาก Hunger Games ครับแล้วก็ตามท้องเรื่องเนี่ยนี่เป็นปีแรกนะครับที่มีการกำหนดให้เด็กใน college ของแคปิตอลเนี่ยมาเป็นเป็นเด็กเรียนดี มาเป็นเทรนเนอร์มาเป็นที่ปรึกษาให้กับคนที่มันเป็นบรรณาการในแต่ละเขตครับ แต่ point ของตัวละครครูใหญ่อย่างแคสกาไฮบัตทอมนะครับตัวละครที่รับบทโดยปีเตอร์ดิงกลิชเนี่ยพูดออกมาเนี่ยน่าสนใจครับ ก็คือหน้าที่ของ mentor อย่างสโนว์เนี่ยไม่ได้มาช่วยให้ลูซี่ชนะ เขาพูดชัดเจนครับว่าเขาไม่คิดว่าคนอย่างลูซี่จะชนะ Hunger Games ได้ แต่ในฐานะ mentor เนี่ยช่วยทำให้มันน่าตื่นตาตื่นใจหน่อย
You come into
แน่นอนว่าในตัวอย่างเราต้องได้เห็นนางเอกของเรื่องครับลูซี่เกรย์แบร์ตัวละครที่รับบทโดยราเชลซิกเลอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งกระแสราเชลซิกเลอร์เนี่ยตอนรับบทเป็นสโนไวท์อาจจะดูแบบโดนต่อต้านว่าไม่เหมาะนะครับ แต่ต้องบอกว่าในบทลูซี่ของหนังเรื่อง Hunger Games ภาคนี้เนี่ยราเชลซิกเลอร์เหมาะมาก ๆ เลยครับ ในตัวอย่างมีการปล่อยเพลงออกมาเพลงหนึ่งนะครับ เพลงมีชื่อว่า The Hanging Tree นะครับ ซึ่ง The Hanging Tree ในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ร้องโดยตัวละครลูซี่นั่นเองครับ แล้วเราก็ได้เห็นต้นไม้ที่เป็นที่มาของเพลง Hanging Tree เพลงนี้ครับ ซึ่งในหนังชุดแรกเนี่ยเพลง The Hanging Tree เนี่ยเป็นเพลงที่แคทนิสเอเวอร์ดีนนะครับร้องในหนังเรื่อง Mockingjay ตอนกำลังถ่ายวิดีโอโปรโมทกลุ่มกบฏครับ ซึ่งใน The Ballad of Songbirds and Snakes นะครับก็เป็นการเปิดเผยที่มาของเพลง The Hanging Tree ครับว่าเป็นเพลงประจำของลูซี่เอง เป็นเพลงที่มีบทบาทมากๆในหนังภาคนี้ครับ ในตัวอย่างเราได้เห็นเมืองที่เพิ่งกำลังจะสร้างนะครับหลังจากเกิดสงครามใหญ่ครับ แล้วเราก็ได้เห็นว่าด้วยเจตนาที่ตัวละครของวิโอลาเดวิสถามไอ้สโนว์ตลอดเวลานะครับว่าคุณคิดว่า Hunger Games จะมีไว้เพื่ออะไร มีเอาไว้เพื่อกดเขตต่างๆ ไม่ให้กล้าหือกับแคปิตอลอีกนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นบรรณาการจากเขตต่างๆเนี่ยโอ้โหโดนดูแลในการมาเป็นบรรณาการเนี่ยเหมือนกับสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งพอมาถึงยุคของแคทนิสแล้วก็พีต้านะครับ เราจะเห็นได้ว่าการดูแลแล้วก็การรับรองคนที่เป็นบรรณาการเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปครับ บรรณาการในยุคของแคทนิสเอเวอร์ดีนเนี่ยถ้าใครได้ดู Hunger Games จะจำได้ครับว่ากินหรูอยู่ดีครับ ก่อนจะไปแข่งก็กินดีๆ นอนโรงแรมดีๆนั่นแหละครับ ซึ่ง Hunger Games ที่จัดขึ้นใน The Ballad of Songbirds and Snakes นะครับเป็น Hunger Games ครั้งที่ สิบ นั่นเองครับ
So we both be free.
ในตัวอย่างเนี่ยเราเห็น สอง ตัวละครครับที่มีบทไปจนถึง Hunger Games ภาคหลักนะครับ นอกจากคอริโอเลนัสโนที่เป็นพระเอกของเรื่องแล้วเนี่ย ก็มีอีกหนึ่งตัวละครครับ นั่นก็คือไทกริสโนนั่นเองครับไทกริสโนเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็เป็นญาติที่สนิทกับคอริโอเลนัสโนมากๆนะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับคอริโอเลนัสทุกเรื่องครับและสุดท้ายตามตำนานของ Hunger Games เนี่ยไทกริสโนกลายเป็นสไตลิสต์ประจำการแข่งขันนะครับแล้วก็เธอเป็นพันธมิตรของแคทนิสเอเวอร์ดีนด้วยนะครับในการต่อต้านกับพานเนมครับซึ่งใน The Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคอริโอเลนัสโนกับไทกริสโนเนี่ยสนิทสนมกันมากๆครับ
I just want to know that somebody still cared about me.
ในตัวอย่างฉบับนี้เราได้เห็นฉากที่คอริโอเลนัสโนมายืนต้อนรับลูซี่อยู่ที่สถานีรถไฟครับ แล้วก็มาพร้อมกับเอกลักษณ์ของครอบครัวสโน นั่นก็คือดอกกุหลาบสีขาวนั่นเองครับ ดอกกุหลาบสีขาวนะครับเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของตัวสโนว์เอง แล้วก็เป็นสิ่งที่ผูกโยงความผูกพันระหว่างตัวเขาเองกับแม่ของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เราเห็นในตัวอย่างเลยครับว่า The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยเกมจบแต่เรื่องยังไม่จบครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดู Hunger Games แต่ละภาคเนี่ยจะมีช่วงเวลาสำคัญนั่นก็คือช่วงเวลาการแข่ง Hunger Games แล้วเกมจบหนังก็แทบจะจบลงเลยครับ แต่ในหนังภาคนี้เนี่ยจะมีการเล่าเรื่องราวขยายไปกว่านั้นมากๆครับ จะเป็นการเล่าเรื่องราวเส้นทางชีวิตของ Snow หลังจากจบ Hunger Games ครั้งที่ สิบ ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งประมาณเกือบๆจะครึ่งเล่มนะครับที่เป็นเรื่องราวหลังเหตุการณ์ Hunger Games นะครับแล้วเราก็ได้เห็นในตัวอย่างครับว่า Snow เนี่ยไปรับราชการเหมือนไปเป็นทหารครับในหนังเขาเรียกว่าเป็น Peacekeeper นะครับแล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่นอกแคปิตอลครับ
And what it takes to control them.
ในตัวอย่างมีการเปิดปูมหลังของสโนว์นะครับที่เล่าเรื่องราวอดีตวัยเด็กของสโนว์ที่มาจากครอบครัวที่เป็นครอบครัวสูงศักดิ์นะครับแต่ต้องมาตกระกำลำบากหลังจากเกิดสงครามขึ้นครับแล้วแน่นอนครับว่า สอง ตัวละครที่เป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่ๆของสโนว์ในวัยหนุ่มนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง หัวหน้าผู้สร้างเกมครับดรโวลัมเนียกอลนะครับที่รับบทโดยวิโอลาเดวิสครับแล้วก็คาสกาฮาร์บัตทอมตัวละครของปีเตอร์ดิงเกลสนะครับที่เป็นคณบดีของโรงเรียนแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้สร้างเกม Hunger Games นั่นเองครับเราจะเห็นว่าตัวละครดรกอลในตัวอย่างเนี่ยมีการปล่อยเอางูออกมามีสัตว์เลื้อยคลานมีอะไรมากมายนะครับนั่นเป็นเพราะว่าตัวดรกอลเองเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์คนที่ผสมสัตว์ประหลาดพวกนี้ขึ้นมาครับจากตัวอย่างเราจะเห็นว่าตัวละครหลักทั้งสโนว์แล้วก็ลูซี่นะครับดูมีความสัมพันธ์ที่ทั้งดีและไม่ดีนะครับมันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ทั้งคู่เริ่มจะรู้จักกันรู้จักกันแล้วลึกซึ้งขนาดไหนแล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันเกิดอะไรขึ้นมันถึงเหมือนกับจะขาดสะบั้นจากที่เราเห็นในตัวอย่างครับถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ตั้งต้นนะครับ The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหนังสือที่ขายสิทธิ์ในการสร้างเป็นภาพยนตร์ได้ตั้งแต่หนังสือยังเขียนไม่เสร็จครับซูซานคอลลินตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมานะครับแล้วก็ก่อนที่จะเขียนออกมาก่อนที่จะตีพิมพ์วางจำหน่ายเนี่ยลิขสิทธิ์ในการสร้างเป็นภาพยนตร์ก็ถูกจัดซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนื่องจากว่าหนังชุด The Hunger Games เนี่ยประสบความสำเร็จมากกว่าที่หลายๆคนคิดนะครับหนังสี่ภาคทำเงินไปกว่า สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐครับซึ่งก็ไม่แน่นะครับถ้า Hunger Games ภาคนี้ประสบความสำเร็จอีกแล้วก็เราอาจจะได้เห็นสปินออฟจากจักรวาล Hunger Games ที่คราวนี้อาจจะไม่ได้มีนิยายต้นฉบับมาก่อนเนี่ยให้เราได้ดูอีกนะครับ
Songbird. Where is she? It's a mystery.
และนี่คือทั้งหมดของ The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะดูหนังเต็มๆนะครับ หนังจริงๆจะออกมาเป็นอย่างไร เรื่องราวของคอริโอเลนัสโนและบรรณาการสาวจากเขต สิบสอง อย่างลูซี่เกแบร์เนี่ยเป็นอย่างไร รอติดตามชมใน The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes ลำนำนกร้องเพลงและอสรพิษ และนี่คือทั้งหมดของ Trailer Reaction ในคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Mister Snow, let me ask you one final time. What are the Hunger Games for?
The hanging tree.
It's the things we love most that destroy us.